วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาจากองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน เอ่อเรามาจากตัวแทนสำนักงานพื้นที่พิเศษหมู่เกาะช้างและพื้นที่เชื่อมโยงจังหวัดตราด วันนี้ได้นำ dasta ball มาแสดงให้ แล้วก็ในส่วนของวารสารอพท เอ่อแล้วก็มีปุ๋ยมูลด้วงกว่าง ผลิตภัณฑ์จากน้ำข้าวน้ำเค็ม แล้วก็ตัวแทนจากเกาะมามาแสดงในวันนี้เนี่ยเอ่อเราเอา dasta ball มาแจกเอ่อในงานนี้เพื่อเพื่อแนะนำเพราะว่า dasta ball ตัวนี้มันไปช่วยตอนเกิดอุทกภัย dasta ball ตัวนี้ไปช่วยเรื่องอุทกภัยได้เยอะเราไปแจกแถวสระบุรีลพบุรี อ่าแล้วก็อืมอยุธยาชัยนาท ช่วย เอ่อประชาชนที่เดือดร้อนจากผลกระทบอุทกภัยที่มีกลิ่นเอ่อน้ำน้ำท่วมที่มีกลิ่นเน่าเสียตัวนี้ไปช่วยได้เยอะค่ะ เอาอะไรอีก <laughs> dasta ball อันนี้คือเป็นผลผลิตจากหน่วยงาน เกิดขึ้นมาจากบ้านสลักคอกจังหวัดตาก เอ่อเอ่อตัวเนี้ยเอ่อ มาจากธรรมชาติทั้งหมด มีส่วนผสมก็คือลำละเอียดอาหารกุ้ง ขี้ไก่ เพอร์ไลท์จุลินทรีย์น้ำเค็ม น้ำหมักปลาและกากน้ำตาล ตัวนี้นะคะ ลักษณะคือเราจะปั้นเท่าประมาณลูกปิงปอง เพราะว่าทำไมถึงปั้นเท่าลูกปิงปอง เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีอุณหภูมิ เวลาปั้นมาแล้วเราเรากับเอ่อมีอุณหภูมิในในตัวในตัวของมัน ถ้าปั้นลูกเล็กไปก็ จะไม่ค่อยได้ผล ถ้าปั้นลูกใหญ่ไปจะทำให้ อุณหภูมิสูงมากแล้วทำให้จุลินทรีย์ตาย ตัวนี้ เอ่อไม่ใช่ เราเราอ่ะมีการคัดสายพันธุ์ทนต่อน้ำเค็ม สายพันธุ์ที่มาสายพันธุ์ที่ทนต่อน้ำเค็ม แล้วก็หัวเชื้อที่นำมาคือนำมาจากปมหนึ่งคือประมงหนึ่ง ประมงหนึ่งตัวสำคัญเลยหัวเชื้อที่เราคัดสายพันธุ์มามาจากของประมงหนึ่ง นั่นทางด้านนู้นเลย ประโยชน์จากการใช้งานจากการใช้งานก็คือเราไปใช้ในที่แรกใช้บำบัดน้ำเสียที่ ข้างวัดสลักคอก เอ่อเราใช้ลูกบอลเนี่ยที่ที่ปั้นเป็นลูกคือให้มันไปฝังด้านล่าง และย่อยย่อยของเสียจากด้านล่างขึ้นไป สี่สิบแปดชั่วโมง น้ำใสขึ้นจะสังเกตจากภาพตรงนี้น้ำใสขึ้น สภาพสภาพครั้งแรกและใช้ พอครบสี่ชั่วโมงปุ๊บน้ำใสขึ้นมีปลาลอยหัวขึ้นมา ตัวนี้ใช้ต่างจากต่างจากตัวอื่นเราไม่ใช่เรา ต่างจากตัวอื่นคือ ตัวนี้คือย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ไม่มีสารไม่มีสารเคมีเจือปน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ทำให้เกิดการเน่าเสียเกิดขึ้น เพราะว่าพอโยนไปปุ๊บมันจะย่อยสลายไปในธรรมชาติเลย เพราะว่าส่วนผสมมาจากธรรมชาติทั้งหมด
แสดงว่าทดสอบแล้วก็คือสามารถช่วย
ใช่
น้ำจากน้ำเน่าเป็นน้ำใสได้จริง
ได้จริง แต่ต้องใช้ตามปริมาณ และน้ำเน่าที่เกิดจากสารเคมีเราเราใช้ไม่ได้ประโยชน์เพราะว่าสารเคมีทำให้จุลินทรีย์ตาย
ค่ะ
ก็ต้องดูด้วยว่าน้ำเน่าเกิดจากอะไร ถ้าเกิดจากเกิดจากการใช้สารเคมี เราใช้ใช้ตัวนี้ไม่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 ผ่านแน่นอน เพราะว่าส่วนผสมมาจากธรรมชาติ มันก็ไปย่อยสลายของธรรมชาติที่เกิดจากการเน่าจากธรรมชาติ
เอ๊ะแล้วจุลินทรีย์ตัวนี้ทนอยู่ในน้ำเค็มแต่ว่าจังหวัดตราดเป็นน้ำเค็มแต่เผอิญกรุงเทพที่น้ำท่วมเป็นน้ำจืด
อ่าคือเอ่อหัวเชื้อน้ำเค็มก็รู้รู้อยู่ขนาดทนแต่น้ำเค็มน้ำจืดก็มีปัญหาเพราะน้ำกร่อยน้ำจืดใช้ได้หมด
ก็
ไม่จำเป็นต้องอ่ะแล้วก็เราก็จะมีวิธีการถ้ามีคนสนใจเราจะมีวิธีการทำส่งไปให้ หรือโทรมาที่ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ หนึ่งถึงสี่สอบถามได้ วิธีส่วนผสมเราสามารถส่งเอ่อสูตรการทำ dasta ball ทางอินเทอร์เน็ตให้ได้ค่ะ
แล้วถ้ามีน้ำท่วมแล้วสามารถติดต่อขอรับ dasta ball ได้เลยไหมคะ
อ่าอย่างปีที่แล้วถ้ามีน้ำท่วมเนี่ย คือเรามีโครงการเฉลิมพระเกียรติ เรามีงบประมาณตรงนั้น แต่ก็ต้องต้องรบกวนนิดนึงเพราะว่างบประมาณตรงนี้เราไม่ได้ไม่ได้ทุกปี คือปีห้าห้านี่ไม่มี ก็ถ้าสนใจคือเราจะส่งสูตรไปให้ดีกว่า เพราะว่าให้คุณไปทำในพื้นที่คุณมันจะง่ายกว่า มันวิธีการทำไม่ยาก เพราะว่าของทุกอย่างมาจากธรรมชาติทั้งหมด
โอเค
อืม
ยกมือไหว้แล้วขอบคุณก็ได้ค่ะ
ฮะ
โอเคโอเคสวัสดีค่ะ
อ่าโอเคเมื่อเสียเน่าเสียค่ะ
ครับ
เขาคัดสายพันธุ์มาแล้ว ตัวนี้ก็คือเอาของเสียมาทำลายของเสีย
คือเวลาไปขอจากกรมประมงต้องระบุชื่อเชื้อไหมคะ
ชื่อชื่อเชื้อคือปมหนึ่ง
อ๋อปมหนึ่ง
ปมหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาไปขยายสายพันธุ์คือปมหนึ่งก็คือเนี่ยมีสายพันธุ์ที่เราที่เราคัดไว้แล้ว ก็สนใจก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของอพทได้ เว็บไซต์ของอพท Dasta ดับเบิลยู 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 ดอท dasta ดอท ออ ดอท ที เอช แล้วก็ลองคลิกเข้าไปไป search ใน YouTube ดูพิมพ์คำว่า dasta ball ก็จะมีอธิบายคร่าวๆให้ค่ะ